เพื่อเป็นการเสียเวลาครับป้าจ๋ายายจ๋า มอบประเทศกับเหล่านักกรอ่อนหวานศิลปินฝ่ายนาง ปีพาดมาตรฐานพิมานลอยถวายบรรบนคนเดียวไทยครับเป็นเพลงช้าเพลงไวตบพระได้เพลงลาได้ณบัดนี้ สาธุสาธุสาธุ ท่านจะเสกสิทธิ์ในสากลโลกเสียงศักดิ์สิทธิ์ในสากลพิภพกราบนมัสการพระพุทธธรรมพระสงฆ์ พระสยามเทวาธิราชไหว้ทั้งเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าห้วยเจ้าหนองเจ้าคลองเจ้าเบิงเจ้าที่เจ้าทาง ทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดินพระอินทร์พระพรหมพระยมพระการ ทั่วทุกพระองค์เลยครับ จงรับรู้รับเห็นเป็นพยานและว่าในขณะนี้ทางคณะเจ้าภาพ และจัดหาทีมงานสิงห์สวายหลานชายแสวง มาทำการแสดงในงานครบรอบนะครับ เชิญที่ผม เตรียมผ้าใบข้างหน้าเลยนะครับตอนนี้ ฝนตก เปรียบเสมือนน้ำพระพุทธมนต์นะฮะหลังฉโลมมาให้พี่น้องร่มเย็นเป็นสุข ชุ่มฉ่ำสดชื่น หยุดแล้วเห็นไหมโอ้ย ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องกลัวเปียกนะฮะ นั่งชมบนสถานที่เจ้าภาพตะเตรียมมาไว้เรียบร้อย มีเต็นท์นะครับหลบไปที่เต็นท์ก่อนก็ได้แต่ตอนนี้ครับไม่ตกนะฮะไม่ตกครับ จากขอบคุณบริษัทปากแบะ VCD ครับ มาร่วมถ่ายทอด ทั้งถ่ายทั้งทอดนะครับสู่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านได้รับชมกันด้วยนะครับ บางท่านคุณย่าคุณยายมาชมลิเกไม่ไหว ก็ได้อาศัยปากแบะนี่เลยครับ สื่อสารส่งไปให้ย่ายายที่อยู่ทางบ้านชมลิเก อนุรักษ์ ศิลปะของไทยเอาไว้
สาวสาวที่แต่งตัวสวยรูปร่างสวยเดินเรือถอยหน่วยหน้า สาวสาวที่แต่งตัวสวย รูปร่างสวยเดินเรือถอยหน่วยหน้า แต่งตัวจะไปตลาดนุ่งเบอร์สกาเสียเต็มประดามายืนสำรอยคอยท่าสวายเข้ามาดีใจดีใจ
ท่านแน่
พี่ยืนเมื่อเดินเมื่อมองจ้องโอ้แม่ลูกทองเจ้ามามองหาใคร
พี่ยืนเมื่อละเมอมองจ้องโอแม่รูปทองเจ้าจะมองหา
มารักกับพี่สิน้องจะซื้อทองให้ใส่รักกับดนตรีไทยรับรองจะไม่อับจนรักระนาดวงนี้ไม่มีมองมนรักบอยบ้านบน
ใคร
ฟังดนตรีไทย
ป้าจ๋ายายจ๋าท่านเจ้าภาพครับวันนี้เราแสดงก่อนเวลานะครับ แสดงกันเกือบก่อนเวลานะฮะจริงๆแล้วต้องเรามาตรฐานประมาณ 2 ทุ่มครึ่งหรือ 3 ทุ่มวันนี้เห็นท่านผู้ชมแม่ๆมานั่งชมกันแล้ว เลยทำการแสดงก่อนเวลาครับณช่วงโอกาสนี้หน้าเวทีครับ การไล่ลำ ส่งดวงวิญญาณของ คุณแม่ทั้งสองท่านเลยครับ อยู่ในช่วงท่าสุดท้ายและอวยชัยให้พรท่านเจ้าภาพกับท่านผู้ชมทุกท่านครับป้าจ๋ายายจ๋าท่านเจ้าภาพจ๋า ไม่มีรางวัลปลอบใจไม่ว่ากันครับขอเสียงสว่างหรือเสียงปรบมือเป็นแรงใจสักครั้งครับท่าน
ปรบมือหน่อยเคล
ตบมือหน่อยครับ
หน่อยเลี้ยว
หน่อยเลี้ยวกลายเป็นหน่อยเคลซะแล้ว ช่วงนี้ พบครับพบกับกองทัพลิเก แหมมาเป็นกองทัพงูเห่าเลย ทีมงานใหญ่ครับ ทีมงานแข็งแกร่งแห่งตะพานหินจังหวัดพิจิตรใต้ฟ้าเมืองชาละวัน ออกแขกหน้าที่พร้อมเพรียงกันครับ
ขอบคุณคุณพี่ปาแปะ VCD นะครับที่มาถ่ายทำไลฟ์สดแล้วก็
ถูกต้อง
บันทึกเทปโทรทัศน์นะครับเพื่อไปอัดลงวิดีโอใน
ฮะ
YouTube นะครับก็ขอกราบขอบคุณที่ช่วยเป็นกระบอกเสียงกับสิงห์สวายหลานชายแสวงนะครับ นี่ก็คืออีก ทีมงานหนึ่งที่สำคัญนะครับกับ ภาคบางการ การบันเทิงเนาะ
ครับไปเผยแพร่ให้พี่น้องที่อยู่ทางบ้านได้ชม
เผ ยแพร่
เผยแพร่นะฮะ
ครับชนีพอเลยครับเมื่อพร้อมแล้วพิพาทลงว่าไหว้ครูณกโรโหติสัมภโวจะเกิดเป็นณตัวนี้ ขอบารมีของสมเด็จพระอาจารย์โตพระรังสีบารมีหลวงปู่เงินหลวงปู่เอี่ยม สิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่ง บ้านวังล้อมนะครับ ปัดเป่าพระเมรุไม่ตกนะครับคืนนี้ ฮัทเชย
เฮ้ยฮัชชา
สวายหลานชายแสวงแสดงนะจ๊ะ
ล้อมวงกันมาหาที่นั่งกันแล้ว
สนับสนุนโดย ท่านผอ.ณัฐวุฒิสร้อยประเสริฐท่านผู้อำนวยการชลประทานปราจีนบุรีให้การยอมรับสนับสนุนลิเกทีมงานสิงห์สวาย จากอำเภอตะพานหินเมืองชลวันจังหวัดพิจิตร คืนนี้พบกับแก้วตายาใจครับดูที่คนไหนทายกันเอาดาวกันเอง สวายแสดง และพ่อ จะ
สวยแสดง แล้วแม่ จ้า
ลาลา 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 ยังไม่หมดนะครับทีมงานของสิงห์สวายครับยังมี หลานสาวลูกสาวก็หลานชายนะครับ
โอ้โห
จะมาโชว์ระบำแขกกันหน้าเวที
ได้เลย
ในชุดระบำแขกนะครับฝากด้วยช่วยให้รางวัลนะครับเป็นค่าขนม
ครับผม
นะครับวอนเซียนหนึ่งนะครับใหญ่ๆใจดีใหญ่ๆใจบุญนะครับฝากสนับสนุน ระบำแขกพร้อมแล้วออกมาโชว์
พร้อมแล้วจ้าออกมาแล้วจ้าแม่จ๋า
มาแล้ว
โอ้โหนี่
มาแล้วโอ้โห
โอ้โหไอชุดแดงมาเป็นบังฮาซันเลย
แขกไอ้นี่แขกดอยไอ้นี่ บอยแดก
แขกอะไร อันนี้แขกตี้หรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยบังโรตีอันทังเอ๋ย
ไม่ใช่แขกอย่างนั้น
เสียงหวานแววเสียงหวานมาเว้า วอน
Come on come on
จากดอกอ่อนยาตะกรอนมีจรแฟนจ้า เสียงดังฮาเฮแฟนลิเกเรเข้ามา
Come on come on
รำมนาโอแฟนจากออกแรงใจ
โย่เฮ้
โอบชินจังชื่อโด่งดังก็ดี
จริงหรือเปล่า
โปรดไมตรีเมตตาอย่าหนีไปไหน พระเอกพีรพา ชัดเจนเป็นน้องชายพี่น้องของสายใหญ่ไกลไกลไปด้วยกัน หากเจ้าภาพ
จ้า
ไปประดับแสดงสีเสียงแสง
จ๋าจ้ะ
การสิ้นไม่สิ้นสร้างสรรค์ศิลปินหนุ่มสาว
รับรางวัลด้วย
เราครบครัน
ขอบคุณครับ
ร้องรำพัน
ขอบคุณเสียครับมีรางวัลให้โอ้โห
ถ้าจะหา ราคาไม่แพง
ร่ำรวยร่ำรวยครับขอบคุณครับ
เสียมาเลยครับ แต่เสียหนึ่งยังไม่มาครับเสียหนึ่ง
เสียหนึ่งอยู่ตรงไหนอะ
แม่บานเย็นคอยช่วยเทและทุ่มเท พอโอเค
โอ้โห
ชื่อสวายหลานชายแสวง
เอวแล้วเนี่ย
คอยพดุง ให้มุกแสดง
ปะตะเฮ้ย
คอยแจ้งจัดพีรพาชินจัง
ไอชุดเหลืองเดี๋ยวเสียค่าปรับนะ
ทำไมอ่ะ
มันหมุนย้อนสอน
ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์
หากเจ้าภาพ ไปประดับแสดง
รางวัลมาแล้ว
สีเสียงแสงการศิลป์ไม่สิ้นสร้างสรรค์
เชื่อ
ศิลปินหนุ่มสาว
โอ้โหมารางวัลแจกรางวัลครับ
คราวเรามีครบครัน
สาธุ
ร้องรำพันถ้าจะหาราคาไม่แพง
โอ้โห ขอบคุณเจ้าของรางวัลครับขอบ ขอบคุณงามๆครับโอ้ รางวัลดีเหลือเกิน
เยอะเลยอ่ะ
โลกนี้มาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ตามรับประการเรื่องผลงานวางคง
ขอบคุณมากครับ โอ้โห เจ้าภาพงานนี้
เลย ชมเพลิดเพลินเรื่องดำเนินมิให้นายแหนง
สุดยอดสุดยอด ขอบคุณมากครับคุณแม่ฮะ
พระเอกสวาย
มาอีกแล้ว
หลานชายแสวง
อาจารย์จ้า
ศิลปินกลางแห่งขอเอาเกียรติ
ขอบคุณรับรางวัลครับ
รับประกาศ
โอ้ยรางวัล รับรางวัลแล้วโอ้โหคุณพี่สาวแสนสวย ช่วยให้รางวัลครับ โอ้โหใจดีนะพี่เจ้าภาพงานนี้
ขอเสียงปรบมือต้อนรับเราชาวคณะหน่อยเลย
โอ้สาธุใครปรบมือขอให้รวยๆครับ โอ้โหพี่ตกใจเลยอยากจะรวย
คนไหนไม่ปรบก็ขอให้ค่อยๆทยอยรวยตามเข้าไปทีหลัง
เดี๋ยวก่อนรับรางวัลก่อนโอ้โหยังไม่หมดนะ
ตอนนี้แขกไม่เป็นตาเต้นเลยนะครับตอนนี้
จะไปฮะ
รับรางวัลกันไม่หวัดไม่ไหวครับ
โอ้โหมีรางวัล